เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 5 พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่รายงานเรื่องการก่อสร้างรังเหย้าแห่งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีความจุกว่า 100,000 คนพร้อมกับการใช้งบประมาณกว่า 2,000 ล้านปอนด์ทั้งนี้ครับหลังจากที่ผ่านมามีข่าวออกมาตลอดว่าช่วงปลายปีนี้ล่ะสโมสรจะทำการตัดสินใจครั้งใหญ่กับโปรเจกต์ยักษ์ชิ้นนี้อย่างไรก็ตามครับล่าสุดตามรายงานของทางเจมส์ดักเกอร์นักข่าวชื่อดังของเทเลกราฟสื่ออังกฤษก็เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขอเลื่อนการตัดสินใจครั้งสุดท้ายกับโปรเจกต์นี้ออกไปก่อนครับว่าจะทำการสร้างสนามแห่งใหม่หรือว่าจะเป็นการรีโนเวทสนามเดิมโอลด์ทราฟฟอร์ดออกไปเป็นซัมเมอร์ปี 2025 ซึ่งทางสโมสรก็ต้องการจะสำรวจความเป็นไปได้ในการใช้พื้นที่ที่มีทั้งหมดให้สโมสรใช้ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดและก็คาดว่าจะไม่สามารถสำรวจเรื่องนี้ได้ทั้งหมดในเวลาถึงช่วงปลายปีนี้ครับดังนั้นสโมสรจึงขอเลื่อนกำหนดการตัดสินใจออกไปเป็นช่วงซัมเมอร์หน้านั่นเอง ไปต่อกันที่เรื่องของเลนี่โยโรกันนะครับโดยอัปเดตล่าสุดของกองหลังวัย 18 ปีรายนี้ได้ออกมาเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะได้รับข่าวดีเมื่อเลนี่โยโรอาจจะกลับมาลงสนามให้กับทีมได้ในเกมกับอิปสวิชทาวน์หรือว่าเป็นเกมแรกที่รูเบนอาโมริมจะเข้ามารับงานคุมทีมอย่างเป็นทางการครับซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นตัวนักเตะก็จะพักฟื้นครบ 4 เดือนพอดีและเลยกำหนดการตามปกติมาประมาณ 1 เดือนครับแต่ก็พอจะเข้าใจได้เนื่องจากว่าสโมสรไม่ได้เร่งกระบวนการคืนสนามของตัวเลนี่โยโรเพราะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟของทีมก็ต้องบอกว่าตัวจริงตัวสำรองมีให้เลือกใช้งานแบบไม่ขาดมือเลยครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของฟิลโจนอดีตกองหลังของทีมนะครับโดยเจ้าตัวที่พูดถึงการเข้ามาของรูเบนอาโมริมกับแผนการเล่นแบบใหม่ระบบ 3-4-3 ที่เป็นระบบเก่งของอาโมริมที่ใช้กับสปอร์ติ้งลิสบอนจนพาทีมคว้าไป 5 แชมป์ในรอบ 4 ปีกับยักษ์ใหญ่แห่งโปรตุเกสอย่างไรก็ตามครับฟิลโจนก็มองว่าการที่รูเบนอาโมริมจะนำระบบ 3-4-3 ที่ว่ามานี้เข้ามาติดตั้งให้กับแมนยูไนเต็ดชุดนี้ในทันทีก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากไม่น้อยเพราะว่านักเตะต้องใช้เวลาปรับตัวอยู่พอสมควรและนักเตะชุดนี้ก็คุ้นชินกับระบบหลัง 4 คนมาโดยตลอดด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้ฟิลโจนได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของ BBC ว่า มันไม่ง่ายและต้องใช้เวลาฝึกซ้อมอยู่นานพอสมควรตอนที่ผมอยู่ที่แมนยูไนเต็ดเราเคยเล่นแบบหลัง 3 คนมาแล้วภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานเกามันต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงในสนามจริงและผมคิดเสมอว่าเซนเตอร์ 2 คนที่อยู่ด้านนอกเมื่อวิงแบ็กดันขึ้นสูงคุณจะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ต้อง cover อยู่ตลอดมันต้องแม่นยำมากในการจับจังหวะและการเคลื่อนที่ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแน่นอนว่าการที่ผู้จัดการทีมถูกไล่ออกมันไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่คุณก็ต้องมองแง่ดีเข้าไว้ในฐานะแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดว่าเขาจะทำให้ทีมกลับมาเล่นได้ดีขึ้นอีกครั้งได้ซึ่งทุกคนต่างหวังให้เป็นแบบนั้น จากนั้นครับแดนนี่เมอร์ฟี่ที่อยู่ในรายการเดียวกันก็คิดว่าเขาเห็นด้วยกับฟิลโจนที่ว่ารูเบน อโมริมจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแมนยูไนเต็ดแล้วได้ผลทันทีนั้นเป็นเรื่องยากและเขาก็เสริมว่าสิ่งที่สำคัญกว่าระบบการเล่นในตอนนี้ก็คือรูเบน อโมริมจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง mindset หรือว่าวิธีคิดของนักเตะแมนยูไนเต็ดยังไงให้เล่นแบบสู้พร้อมถวายชีวิตเพื่อสโมสรครับโดยกับเรื่องนี้แดนนี่เมอร์ฟี่ได้เสริมของฟิลโจนว่าผมคิดว่าปรัชญาไหนก็ตามไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นคุณสามารถปรับจูนมันได้ความแตกต่างก็คือ Sporting Lisbon เป็นฝ่ายครองเกมบุกซะเป็นส่วนใหญ่พวกเขาเล่นด้วยการใช้พลังงานที่สูงวิงแบ็กพร้อมจะลุยไปข้างหน้าดันไลน์ขึ้นสูงครองเกมได้ตลอดบุกคู่แข่งอยู่ฝ่ายเดียวทีมสร้างโอกาสได้มากมายซึ่งคุณดูสถิติคุณก็จะเห็นเรื่องนี้เองแต่ที่แมนยูไนเต็ดยังเล่นแบบนั้นไม่ได้นะตอนนี้ดังนั้นผมจะประหลาดใจมากถ้าเห็นเขาพยายามเลียนแบบสิ่งที่เขาทำไว้ที่นั่นถ้าเขาฉลาดพอเขาต้องปรับจูนและก็ใช้สิ่งที่เขามีอยู่ตรงหน้าให้เป็นประโยชน์มากที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดของแมนยูไนเต็ดณตอนนี้ก็คือต้องมีจรรยาบรรณในการทำงานมากขึ้นเข้มข้นให้มากขึ้นและจากนั้นพวกเขาจะกลายเป็นทีมที่ยากในการเผชิญหน้าด้วยอย่างแน่นอน มากันที่ความเห็นของดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าจอมพลิ้วของทีมนะครับโดยล่าสุดเบอร์บาตอฟได้ออกมาชงแบบไม่กักว่าเขาเองก็อยากจะเห็นวิกตอร์โยเกเรสกองหน้าจอมถล่มประตูย้ายตามนายใหญ่รูเบนอาโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาที่แมนยูไนเต็ดด้วยเพราะเขาเชื่อว่านี่คือกองหน้าที่สมบูรณ์แบบและจะช่วยเรื่องการทำประตูได้อย่างดีมากและเขาก็เชื่อว่าโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะประสบความสำเร็จก็มีสูงเช่นกันหากว่าลองยื่นข้อเสนอเข้าไปทาบทามดูครับโดยกับเรื่องนี้ดิมิทาเบอร์บาตอฟได้แสดงความเห็นว่า วิกตอร์โยเคเรสเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องและผมก็คิดว่าเขามีสายสามารถที่ยอดเยี่ยมกับโค้ชอย่างอโมริมด้วยดังนั้นบางทีเราอาจจะได้เห็นเขาสวมเสื้อแข่งของแมนยูไนเต็ดก็เป็นได้และผมก็รู้สึกว่าโอกาสที่เขาจะได้เซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดมันก็มีมากด้วยนะซึ่งจากสิ่งที่เขาแสดงออกมาในตอนนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสมากทีเดียวคุณได้เห็นว่ากองหน้าที่เรามีในตอนนี้ไม่ได้ยิงประตูมากมายเราอยู่อันดับที่ 18 ในลีกในเรื่องการยิงประตูซึ่งนั่นน่าอายมากสำหรับทีมอย่างแมนยูไนเต็ดดังนั้นนี่จึงเป็นตำแหน่งที่ผมอยากจะปรับปรุงมากที่สุดแล้ว หลังจากนั้นครับเบอร์บาตอฟได้แนะให้ราสมุสฮอยลุนว่าหากเขาอยากจะยกระดับตัวเองขึ้นเป็นกองหน้าอีกระดับหนึ่งต้องปรับปรุงจังหวะการเล่นในกรอบเขตโทษให้ดีกว่านี้ครับซึ่งเบอร์บาตอฟได้กล่าวต่อว่าเราต้องไม่ลืมว่าบางครั้งกองหน้าก็ต้องพึ่งการเล่นของกองกลางด้วยซึ่งคุณจะเห็นว่าฮอยลุนพยายามอย่างหนักเขาสู้แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาจะหันหลังให้กับประตูและผมอยากจะบอกว่านั่นคือตำแหน่งที่แย่สุดสำหรับกองหน้าและเมื่อทีมทำผลงานได้ไม่ดีในฐานะกองหน้าบางครั้งก็ต้องเจอกับความยากลำบากแต่เมื่อคุณยิงประตูไม่ได้กองหน้าก็ต้องรับผิดเพราะนั่นคือบทบาทและหน้าที่ของคุณผมคิดว่าราสมุสฮอยลุนต้องดีกว่านี้เมื่อเขาอยู่ในกรอบเขตโทษเพราะการสัมผัสบอลแรกของเขาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ในจังหวะลูกจุดโทษในเกมวันก่อนกับเชลซีก็ต้องชมเขาเลยนะและก็ถือว่ามีโชคเล็กน้อยด้วยเช่นกันกับจังหวะนั้น มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับก่อนเกมที่เขาจะนำสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้กับศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยการที่เขากำลังจะเข้ารับงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วนักข่าวก็ได้สอบถามว่ารู้สึกกดดันหรือเปล่าที่กำลังจะตกเป็นเป้าสนใจขนาดใหญ่และแน่นอนว่าในเกมคืนนี้แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดก็น่าจะเฝ้ารอชมเกมนัดนี้กันอย่างล้นหลามด้วยครับซึ่งกับเรื่องนี้รูเบน อโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเองก็มีความรู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นนะที่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดจะชมเกมแมตช์นี้แต่ผมก็จะโฟกัสแค่สปอร์ติ้งไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวก็ตามมันก็เป็นในฐานะโค้ชของสปอร์ติ้งแต่ผมก็รู้ว่าเหล่าแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะใส่ใจทุกรายละเอียดของเกมโดยเฉพาะกับผลการแข่งขัน มันก็ต้องมีบ้างที่เราจะเครียดไปกับเกมแต่เราเองก็มีแผนหลังจากได้ดูแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นในเกมที่แพ้บอร์นมัธทุกอย่างก็เปลี่ยนไปส่วนการเข้ารับงานที่แมนยูไนเต็ดนั้นผมเองก็มีจิตสำนึกไม่ใช่คิดเรื่องจะบอกลาทีมในตอนนี้ดังนั้นการอำลาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในเกมกับบลากาซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษอย่างมาก หลังจากนั้นครับรูเบน อโมริมก็ยอมรับว่าเขาเคยพิจารณาเรื่องย้ายตามฮูโก เวียนาที่จะไปเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซีซั่นหน้าแต่ตอนนี้เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ไปแล้วเมื่อมีข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นเข้ามาให้พิจารณาซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบน อโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเป็นเรื่องจริงที่ว่าผมมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่แน่นอนว่าตอนนี้มันผ่านไปแล้วสโมสรของผมก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือการตัดสินใจที่ชัดเจนผมอยากจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 5 พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ